คุณกำลังฟัง Double Colour Podcast สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน นิยายคงกระพันกลับมาแล้วครับ นิยายออนไลน์ แนวเวทวิทยาคมและโลกลี้ลับ จากผลงานของทีมงานเปิดตำนาน สดใหม่ที่นี่ทุกอาทิตย์ ไม่ซ้ำใครครับ อยากให้ผมนำคาถาอาคมบทไหน วิชาหรือเรื่องขลังๆอะไรมาเล่า สามารถแนะนำเข้ามากันได้เลยนะครับ วันนี้ผมมีความยินดีจะนำเสนอเรื่องราวบทใหม่ เป็นนิยายธรรมะสนุกๆ เรื่องราวการเดินทางของหลวงตากับเณรผู้เป็นศิษย์ ความผูกพันน่ารักฉันมิตรของคนแก่กับเด็กน้อย ที่ออกเดินทางจาริกธุดงค์ไปด้วยกัน จะน่าติดตามขนาดไหน จึงใคร่ขอฝากไว้ในอ้อมใจของมิตรรักแฟนรายการอีกสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ใน เณรจิ๋วหลวงตาหลอผจญภัย ตอน คุ้งน้ำมรณะ ไอ้เข้คว่ำเรือ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว นานขนาดไหนไม่มีใครทราบ ทราบแต่เพียงว่า ยุคสมัยนั้นยังเป็นยุคที่สัตว์ดุร้ายมิได้มีอยู่แค่ในสวนสัตว์ หรือโดนล่าไปหมดแล้วอย่างเช่นปัจจุบัน ถ้าคุณผ่านแนวป่า คุณจะได้เจอเสือสิงห์กระทิงช้าง หากลงน้ำคุณก็จะได้เจอกับจระเข้ พูดถึงจระเข้ในปัจจุบันแทบจะสูญหายไปจากแหล่งน้ำตามธรรมชาติของบ้านเราหมดแล้ว แต่ในอดีตนั้น สายน้ำของเมืองไทยเรานี่แหละ จัดว่าเป็นอีกหนึ่งในดินแดนที่มีจระเข้ชุกชุมมาก อยู่ตามบึงตามหนอง พายเรือผ่านต้องมองดูให้ดีๆ เพราะสัตว์ดึกดำบรรพ์เหล่านี้ มันพร้อมจะตวัดฟาดหางคว่ำเรือคาบเอาคนไปเป็นเหยื่ออันโอชะ เมื่อแสงทองผ่องอำไพของดวงอาทิตย์ทอขึ้นที่ริมขอบฟ้า ณ ฟากฝั่งเมืองชลวันจังหวัดพิจิตร ระหว่างแม่น้ำสองสายที่สำคัญคือแม่น้ำยมกับแม่น้ำน่าน และแม่น้ำสายที่สามก็คือแม่น้ำพิจิตร ว่ากันว่าในอดีต แม่น้ำพิจิตรนี้ก็คือลำน้ำสายเก่าของแม่น้ำน่านนั่นเอง แต่เนื่องด้วยความเลี้ยวลดคดเคี้ยวมีคุ้งน้ำฉวัดเฉวียนวนเวียนมากมาย จึงทำให้ลำน้ำน่านสายเก่าต่อมาได้แคบลง จนแม่น้ำสายหลักแตกแขนงไปออกทางอื่น ส่วนแม่น้ำน่านสายเก่านี้กลายเป็นลำน้ำพิจิตรจะไหลมาบรรจบแม่น้ำยมออกที่อำเภอโพทะเล แต่ด้วยความฉวัดเฉวียนของลำน้ำพิจิตรนี่แหละทำให้ปัจจุบันในหน้าแล้งมันอาจจะตื้นเขินเสียจนคนลงไปเดินบางช่วงก็ยังได้ แต่ในยุคอดีตนั้น ความเลี้ยวลดคดเคี้ยวของเส้นทางลำน้ำพิจิตรสายนี้ ได้ก่อให้เกิดคุ้งน้ำธรรมชาตินับสิบนับร้อย และแม่น้ำอันนิ่งสงบที่กลบไปด้วยผักตบชวาบนพื้นผิวช่างเหมาะเหม็งเหลือเกินสำหรับการซุกซ่อนตัวอยู่ตามซอกตามหลืบของสัตว์ร้ายดึกดำบรรพ์ เรื่องราวเล่าขานมากมายเกี่ยวกับการสูญหายไปของราษฎรที่เดินเรือผ่านลำน้ำพิจิตรนี้ ตำนานว่า มีจระเข้ขนาดใหญ่ ที่มาหลบซุกซ่อนตัวอยู่ คอยลากเหยื่อหายไปในลำน้ำในเช้าวันนี้ชาวบ้านชาวช่องที่ตื่นแต่เช้าตรู่ ต่างออกมาทำมาหากินตามปกติ บางคนออกไปทำนาทำสวน บางคนก็อยู่ในเรือแพ ที่ใช้เป็นพาหนะในการสัญจรไปมา และแล้วพวกเขาก็ได้สังเกตเห็นเรือพายลำเล็กๆที่พายล่องมาในลำน้ำพิจิตร มองผ้าจีวรที่ห่อหุ้มกายก็รู้ว่า ชายแก่ที่พายคัดท้ายเป็นสมณะ มาพร้อมด้วยสมณะรุ่นเล็กอีกรูปหนึ่ง หลวงตาแก่ๆกับเณรน้อย พายเรือเล็กกันมาสองท่าน ดูท่าทางน่าเลื่อมใส พวกคนเรือสองข้างทางที่สวนทางผ่านมา ต่างก็หลบหลีกทางให้ บางคนก็หันหัวเรือเลี้ยวเข้าไปดูใกล้ๆเพื่อนมัสการและสนทนาด้วย หลวงตาอยู่วัดไหนกันขอรับ พวกกระผมไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเลย เมื่อชาวบ้านถามมา หลวงตาที่อยู่บนเรือก็ตอบไป โอ้ อาตมากำลังธุดงค์ทางเรือนะโยม มิใช่คนแถวนี้ดอก ออกจาริกมันไปเรื่อยๆแหละ แล้วแต่สายน้ำมันจะพาไปนะ สุดทางไหนก็ขึ้นฝั่งมันตรงนั้น เรือลำนี้ก็ชาวบ้านเขาถวายยกให้มาตอนไปเดินอยู่แถววังกระดี่ทองโน่น ชาวบ้านได้ฟังก็ยกมือไหว้สาธุ มองดูพ่อเณรน้อยที่นั่งอยู่ทางหัวเรือถือพายด้วยความทะมัดทะแมง รูปร่างอ้วนท้วนสมบูรณ์จ้ำม่ำน่ารักน่าเอ็นดู อายุอานามไม่น่าจะเกิน10 ขวบ ก็อดไม่ได้ที่จะขอถามชื่อ หลวงตากับพ่อเณรชื่อเสียงเรียงนามอะไรหรือ พวกกระผมขอถามไว้ได้ไหมขอรับ หลวงตาท่านก็ตอบมา อาตมาชื่อหลอนะโยมเอ้ย ส่วนนี่ก็หลานแท้ๆของอาตมาเอง หลวงตาท่านพูดพลางกับชี้นิ้วไปที่พ่อเณร พ่อแม่เองตั้งชื่อว่าอะไรวะไอ้เณร จำไม่ได้แล้ว เอ้ย จะ70แล้วโยมเอ้ย ความจำมันไม่ค่อยดี แต่อาตมาก็เรียกไอ้นี่มันมาตลอดนะว่าไอ้จิ๋วอ่ะนะ จิ๋วเหมือนตัวมันน่ะ หลวงตาหลอพูดพลางก็ยิ้มเห็นฟันที่เปื้อนรอยคราบน้ำหมากอยู่ไม่ครบ32ซี่แล้ว หลุดล่วงไปบ้างตามกาลเวลา ชาวบ้านชาวเรือก็ต่างอมยิ้มให้กับเณรทุกคน สามเณรจิ๋วที่ตัวไม่จิ๋วเหมือนชื่อเลย หันหน้ามายิ้มตาหยีแทบมองไม่เห็นลูกกระตาให้ชาวบ้านที่หนึ่ง คุยกันสักพัก หลวงตาหลอก็ได้ให้ศีลให้พรชาวบ้านชาวเรือ ก่อนจะขอตัวเดินทางไปต่อ เมื่อชาวบ้านได้สอบถามเส้นทางว่า ท่านกับเณรจะไปไหนกัน ก็มีโยมคนเรือคนหนึ่งพูดทักเตือนมา หลวงตาหลวงตาขอรับ ถ้าเป็นไปได้ หักหัวเลี้ยวไปออกคลองสายอื่นเถิดหนา อย่าเข้าไปตรงโค้งคุ้งข้างหน้าเด็ดขาด ไอ้เข้มันชุมหลายขอรับ ลากคนเรือไปกินตั้งหลายรายแล้วเดือนนี้ ยิ่งหน้าน้ำล้นตลิ่งแบบนี้ต้องระวังกันมาก พวกผมนอนอยู่บนแพ เวลาฝนตกตอนนอนยังเสียวขา จะโดนมันขึ้นมาลากไปวันไหนก็ไม่รู้ เป็นห่วงกับหลวงตากับพ่อเณรนี่เหลือเกิน เรือท่านเล็กขนาดนี้ไม่รอดแน่ๆ คุ้งน้ำข้างหน้าเป็นวังน้ำวนด้วย แพกับเรือเล็กไปล่มบ่อยๆ เขาว่า มันมีพญาจระเข้ยักษ์นอนหมอบอยู่ที่ก้น มันเอาหางฟาดทีเดียวเรือแตกกระเจิง คนบนเรือไม่รอดเสร็จมันหมด ถ้าเป็นไปได้ หลวงตาขึ้นมากับพวกผมเถิดเดี๋ยวผมพาเลี่ยงไปอีกทางที่ท่านจะไป พวกผมยอมไม่หาปลาทำมาหากินวันหนึ่งเลยเอ้า หลวงตาท่านได้ฟังก็ส่ายหน้าบอกว่า มิต้องเป็นห่วงดอกหนาพวกโยมขอบใจนะ แต่เดี๋ยวอาตมาไปต่อกันเองได้อย่าต้องมาเดือดร้อนกับไอ้เรื่องแค่นี้ต้องเสียงานเสียการเลย เมื่อเห็นว่าเป็นความประสงค์ของท่านชาวบ้านก็จึงไม่กล้าขัด ยกมือไหว้ล่ำลาท่านแล้วก็แยกย้ายกันไป หลวงตาท่านก็สั่งให้เณรพายเรือต่อ ส่วนท่านก็คอยคัดท้ายให้ เณรน้อยพายอยู่สักครู่ก็หันมาพูดกับหลวงตา หลวงตาจ๋าที่เขาว่าทางข้างหน้ามีจระเข้ใหญ่อยู่จริงไหมขอรับหลวงตาหลอที่คัดท้ายอยู่ก็บอกมา แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงล่ะวะไอ้จิ๋ว ข้าก็ไม่เคยมาเหมือนเองนั่นแหละจริงไม่จริงเดี๋ยวก็ได้รู้เอง เณรจิ๋วฟังแล้วก็ดูจะตื่นกลัวเล็กน้อย แล้วหลวงตาไม่กลัวจระเข้บ้างเลยหรือขอรับทำไมไม่ขอขึ้นเรือกับพวกชาวบ้านเขาไป เขาอุตส่าห์จะพาไปส่งทางอื่นทั้งทีนาหลวงตาได้ฟังก็กล่าวว่า เป็นมนุษย์ มันก็ต้องมีความรักตัวกลัวตายกันทั้งนั้นแหละนะไอ้จิ๋วเอ้ย แต่เราเองเป็นสมณะ ผ้าที่มันห่อหุ้มกายอยู่ตอนนี้ เป็นเครื่องบ่งบอกว่าเราเสียสละตนแล้ว หากจะต้องทำให้คนอื่นมาเดือดร้อนแทนเราเขาไม่ต้องทำมาหากิน เราไม่ทำ จำคำข้าไว้ล่ะ เมื่อสามเณรจิ๋วและหลวงตาหลอ พายต่อมาเรื่อยๆ ก็สังเกตเห็นแนวหัวโค้งคุ้งข้างหน้าเหมือนว่าจะเป็นมุมอับ ตรงนี้หรือเปล่าที่ชาวบ้านเขาบอกเขาเตือนกัน แต่ในยามนั้นกระแสน้ำก็ดูราบเรียบนิ่งดี ด้านบน มีแต่ผักตบชวาและจอกแหนขึ้นจนเขียวชอุ่มทั่วคุ้งไปหมด มองไม่เห็นอะไรด้านล่างเลย แต่ไอ้แบบนี้แหละคือความอันตรายยิ่งนัก เพราะไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่า สิ่งแปลกปลอมที่อยู่ด้านล่างมันมีอะไร และมันจะโผล่มาตอนไหน หลวงตาหลอกับเณรจิ๋ว ค่อยๆวาดค่อยๆคัดท้ายเรือ พายเรือเข้ามานิ่งๆช้าๆตั้งสติให้มั่นอยู่กับไม้พายหนาอย่าไปสนใจเรื่องอื่น อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด หลวงตาท่านพูดเตือนสติเณร เรือลำน้อยเล็กจิ๋วเมื่อเทียบกับกระแสสายน้ำใหญ่ที่กำลังลอยล่องผ่านหัวโค้งคุ้งมาได้เรื่อยๆ แต่แล้ว กระแสน้ำก็พลันแปรเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็ว จากความนิ่งสงบ เริ่มเหมือนเป็นความกราดเกรี้ยวโกรธา เรือลำน้อยเริ่มโคลงเคลงโอนเอ็นไปมา จากน้อยๆก่อน จนเริ่มสั่นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ ปรากฏเห็นวังน้ำวนพัดหมุนวนขึ้นที่กลางคุ้ง มันพัดจนเกิดรูโหว่ เห็นจอกแหนสีเขียวก้านกิ่งเศษไม้ ค่อยๆพลุบลุบลงไป หัวเรือเล็กก็ค่อยๆหันไปทางวังน้ำวน เณรจิ๋วกับหลวงตา ช่วยกันเอาพายทั้งคัดทั้งวาดสุดฤทธิ์ แต่เหมือนจะแพ้ให้กับแรงของกระแสน้ำ เรือมันค่อยๆจะลอยไปติดหมุนคว้างเป็นวงกลม หมุนไปหมุนมา หลวงตาจ๋า หลวงตาทำยังไงดีขอรับสามเณรจิ๋วที่ดูเหมือนจะควบคุมสติตัวเองไม่อยู่แล้วเริ่มหน้าถอดสี ใจเย็นๆตั้งสติให้มั่น อย่าปล่อยพายเด็ดขาดนะพ่อเณรเอ๋ยหลวงตาหลอให้สติ จนเรือเล็กเริ่มจะคลายหลุดจากแอ่งวังน้ำวนนี้มาได้ จึงพยายามพายเข้าหาฝั่งที่ตื้นก่อน แต่แล้ว เรื่องราวไม่จบไม่สิ้นเพียงแค่นั้น พลันก็บังเกิดฟองฟอดปุดปุด ขึ้นมาจากกลางน้ำด้านล่าง ยังไม่ทันให้เณรจิ๋วได้คิดอะไร เสียงฟาดดังปักทีเดียว น้ำกระเพื่อมแตกเป็นสาย จนเรือเอ็นเกือบจะคว่ำ และแล้วทั้งเณรจิ๋วและหลวงตาหลอก็ได้เห็น สัตว์ดึกดำบรรพ์ตัวใหญ่ แววตาสีเหลืองขุ่นกลมโต ที่โผล่หัวออกมาทะลุจอกแหน มันอ้าปากเผยอชวนให้เห็นฟันเขี้ยวนับร้อยร้อยซี่ในปาก มันพุ่งตรงเข้ามาทันที งับไปที่หัวเรือ ฝับ เสียงไม้แตกดังเปรี้ย ราวกับทะลุ มันยังไม่หยุดหย่อนการโจมตี เจ้าจระเข้ใหญ่ มันว่ายวนเวียน ราวกับรู้ว่า สิ่งที่อยู่ด้านบนนั้น คืออาหารอันโอชะแน่ๆ สามเณรจิ๋วเผลอทิ้งพายรีบโผเข้าไปหาหลวงตาด้วยความตกใจ ทันใดนั้น เสียงตวัดหางฟาดปักอีกทีเดียว เรือที่โคลงเคลงอยู่ก็คว่ำลงทันที ทั้งหลวงตาแก่และเณรจิ๋วหงายหลัง บัดนี้ตกลงไปอยู่ในน้ำเป็นที่เรียบร้อย แต่ทั้งสองท่านก็เพิ่งมารู้ว่า เข้ามาอยู่ในเขตที่น้ำตื้นพอจะยืนได้ในระดับอก รีบจับเรือเร็วไอ้จิ๋วบังตัวไว้ หลวงตาหลอที่จับไม้พายไว้ได้ใบหนึ่ง กล่าวบอกให้เณรให้ไปจับเรือเล็กที่คว่ำไปแล้วเพื่อป้องกันตัว ฉับพลันฟองน้ำก็ผุดขึ้นอีกครั้งที่กลางคุ้ง มองเห็นกระแสน้ำแหวกว่ายเป็นสายจากทางที่ลึก ท่านก็รู้ได้ด้วยสัญชาตญาณว่า จระเข้ใหญ่ มันกำลังว่ายตรงดิ่งเข้ามาหาแล้วมิต้องเป็นห่วงข้าไอ้จิ๋ว รีบเข้าฝั่งให้ไวที่สุดเณรน้อยรับคำแล้วก็รีบจ้วงรีบวักหันหน้าเข้าหาฝั่ง ส่วนหลวงตาหลอที่ขยับกายขึ้นมายืนได้ประมาณระดับเข่าถือใบพายเรือจังก้าชูขึ้นขู่จระเข้ นะโมนะโมนะโม พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง หากตัวลูกยังไม่ถึงที่ขอพระรัตนตรัยโปรดช่วยรักษาปัดป้องแต่ถ้าถึงที่ตายแล้วไซขอให้เณรจิ๋วหลานชายของลูกรอดพ้นไปเสียสักคนเถิดนะโมนะโมนะโมพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษา หลวงตาหลอยกมือภาวนาเสียงสั่น จังหวะนั้นเองเจ้าจระเข้ใหญ่ก็พุ่งตรงอ้าปากกว้างหมายจะงาบที่ขาท่าน พลันหลวงตาหลอก็ฟาดใบพายไปสุดแรงเกิด เข้าตรงเป๊ะที่กลางกระหม่อมจระเข้พอดีดังโป๊ก เท่านั้นเอง มันก็หยุดสงบแน่นิ่ง หุบปากลง บัดนี้จระเข้ร้ายผู้น่าเกรงขาม ตัวมันแข็งทื่อลอยแน่นิ่งยังกับหินแข็งก็มิปานโดนใบพายหลวงตาหลอทีเดียว เหมือนโดนนะจังงังเต็มๆอ้าวสิ้นฤทธิ์แล้วหรือไอ้ตัวดี หลวงตาท่านยืนสงบนิ่งอยู่ที่ริมฝั่งน้ำตื้นถือไม้พายเรือไว้แน่นเพื่อดูต่อว่ามันจะทำอะไรอีก แต่เจ้าจระเข้มันดูมึนงงทำอะไรไม่ถูก สักพักมันก็เริ่มว่ายวนไปวนมาแบบไร้จุดหมายก่อนจะดำผลุบดำว่ายหนีไป หลวงตาหลอท่าน จึงค่อยๆก้าวขึ้นมาที่ริมฝั่งตลิ่ง เณรจิ๋วแท้จริงจิตใจก็ยังเป็นเพียงแค่เด็กน้อย รีบวิ่งโผเข้ามากอดหลวงตาร้องไห้ขี้มูกโป่งจนท่านต้องปลอบ หยุดร้องหยุดร้อง ร้องทำไมวะไอ้จิ๋วเอ้ยแค่จระเข้ตัวเดียวไม่ได้เจอผีเสียหน่อยต่อไป เอ็งยังต้องเจออะไรอีกเยอะ เณรจิ๋วที่ร้องไห้สะอึกสะอื้นบอกว่า ผมกลัวหลวงตาถูกไอ้เข้งาบไปกินขอรับ หลวงตาหลอท่านอมยิ้มกล่าวไปแหมแหมแหม มีใจเป็นห่วงข้าด้วยหรือไอ้จิ๋ว แต่ไอ้เข้น่ะมันไม่อยากกินข้าดอกข้าน่ะแก่แล้วมีแต่เนื้อมีแต่หนังหุ้มกระดูก ข้าว่านะ ที่มันถึงขนาดบังอาจมาล่มเรือข้าได้ มันจ้องจะงาบเอาเองไปกินตั้งหากวะ เพราะนึกว่าหลวงตาเอาลูกหมูลงเรือมาด้วยฮ่าฮ่าฮ่า เมื่อหลวงตาพูดจบเณรน้อยที่กำลังเสียน้ำตากลับมีรอยยิ้มขึ้นมาที่สีหน้าอีกครั้ง เอาล่ะเรือของเราก็คงจะใช้การต่อมิได้แล้ว ก็ปล่อยวางทิ้งเสียให้เป็นอุเบกขาเขาคงกำหนดให้เราต้องเริ่มมาเดินทางต่อจากตรงนี้ งั้นก็ไปกันเถิดวะไอ้จิ๋วอย่าให้เสียเวลา ว่าแล้วหลวงตาหลอกับสามเณรจิ๋วก็ออกเดินทางกัน เรื่องราวการเดินทางจาริก ของหลวงตาแก่ กับศิษย์หลานผู้น่ารัก กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับท่านผู้ฟัง นิยายคงกระพัน เอวังด้วยประการฉะนี้ซึ่งในโอกาสหน้าจะมีเรื่องราวสนุกๆอะไรมาให้ฟังกันอีกโปรดติดตามครับสวัสดีครับ